ขึ้นไปทำไม เมื่อกี้น่ะ
จับเสาธง
เออเสาแบบนี้เท่าไหร่พี่ เอาทำเองวะ
ไม่ ไม่รู้ผมสั่งมาเท่าไหร่วะ ร้อยกว่าบาทถูกยัด
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเอ่อออกจากบายพาสขอนแก่นมาแล้ว เนี่ยเปลี่ยนไม้ต่อให้กับพี่
แต่อยู่อยู่ข้างนอกนี่สว่างนะ
ใช่ทำไม
อยู่ในรถอะมืด
เออเดี๋ยวส่งให้ไม้ต่อให้พี่เอี่ยวเป็นคนขับหรือพี่วุฒิขับดี
ปีมัน โอ้
<laughs> มันจะมืดเราจะไปกินข้าวอยู่ที่อุดร
ใช่ใช่ใช่
ให้พี่เอี่ยวขับมันถึงจะได้รวดเร็วขึ้น รู้สึกว่าขับดีมากเลยถ้าเกิดผมมีรถนะ ถ้าเกิดบุญวาสนาผมถึงอ่ะผมมีรถแบบเนี้ยผมจะให้พี่เอี่ยวทำระบบนี้ให้ รู้สึกว่าขับแล้วมันลื่นดีมันลอยตัวได้ไว แล้วความร้อนอะไรก็ปกติดีผมขับมาเป็นร้อยกิโลแล้วนะ ขับดีขึ้นเร็ว ขับเพลิน เก้าสิบเนี่ย
ในซาลาเปาล่ะ
เหยียบเล่นๆเก้าสิบตะเลิดเป็นร้อยอ่ะจนช่างเหี่ยวต้องบอกว่าตะเลิด ตะเลิดไปร้อยแล้ว แป๊บเดียวเอง โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตชิงช่องก่อนเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับ